พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
มาดูการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากเรื่องที่ฟังและดูในชีวิตประจำวันกันนะครับ เรื่องที่ฟังและดูในชีวิตประจำวัน เช่น ข่าวและเหตุการณ์ การอภิปราย โฆษณา หากผู้รับสารรู้จักใช้เหตุผลในการวิเคราะห์ จะทำให้สามารถตัดสินได้ว่าเรื่องนั้นมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด นำไปใช้ประโยชน์ได้หรือไม่ ซึ่งมีแนวทางในการวิเคราะห์ดังนี้นะครับ หนึ่ง เนื้อหาต้องมีหลักฐานอ้างอิงชัดเจน สามารถตรวจสอบได้ สอง สำนวนภาษาที่ใช้ต้องอธิบายให้เข้าใจง่าย ชัดเจน ไม่มีลักษณะชวนเชื่อ ทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อน สาม หากเป็นข่าวต้องเล่าเหตุการณ์ตามลำดับตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่มีปิดบังอำพราง ต้องอ้างอิงหลักฐานที่มา สถานที่ เวลา รวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ผู้อ่านทราบรายละเอียดที่ชัดเจน สี่ หากเรื่องนั้นมีการแสดงความคิดเห็นประกอบ ต้องพิจารณาเหตุผลตามความเป็นจริง ไม่ชักจูงไปทางใดทางหนึ่ง นักเรียนครับ การได้รับประโยชน์จากเรื่องที่ฟังและดู ต้องรู้จักวิเคราะห์ ประเมินค่า แสดงทัศนะของตนเองได้อย่างมีเหตุผลนะครับ